ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ใช้สายเวททุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะฮะกับการรีวิวตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้นี่ก็คือโทจินะครับนี่ ตรงกิจกรรมข้างบนนี่ก็ไปรับกันเลยนะครับเพราะว่านี่พี่แกมาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ skill นี่เจ๋งจริงๆครับผม เคยเข้าไปดูใน เซิร์ฟต่างประเทศมาแล้วนะครับเอามาดูกันดีกว่านะครับว่า จะเจ๋งขนาดไหนกับ skill ของพี่โทจิพี่แกนะฮะ เริ่มแรกเราจะมาดูโมเดลตัวละครก่อนนะครับ แล้วเราจะไปอธิบาย skill กันเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill กันแบบว่า คร่าวๆเนาะเอาแบบพอรู้อะพอหอมปากหอมคอแค่นั้นก็พอแล้วนะครับผม ก็จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าหากแปลผิดแปลถูกยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคเราเริ่มกันที่ skill ที่1นะครับ โตโทจินะฮะจะโจมตี3เป้าหมายนะครับที่มี HP ต่ำที่สุดเนาะแล้วก็จะมีโอกาส 50% นะครับที่จะเปลี่ยนแปลงนะก็ change buff ของศัตรูเนี่ยเป็นสถานะ Spirit Soul นะครับ Spirit Soul เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนาะ โอเค ส่วน skill level 2นะครับตัวของโทจิเนี่ยจะมีโอกาส 100% เลยที่จะเปลี่ยนแปลง buff เนาะของศัตรูเป็นสถานะ Spirit Soul นะครับ ส่วน skill level 3นะครับตัวของโทจิเนี่ยถ้าเกิด มี Tyrant เดี๋ยว Tyrant เดี๋ยวยังไงเราค่อยมาว่ากันเนาะเอาไว้ว่าถ้าเกิด มันมีไอตัว Tyrant นี่อยู่นะครับ ตัวของโทจินะครับก็จะ damage บวกอีก 25% เนี่ยแล้วก็จะบวกดูดเลือดอีก 30% เนาะ skill อาจจะยังไม่กระจ่างกระจงแจ้งแต่ต้องไปดูกันที่ skill ที่2นะครับอาจจะมีอะไรกระจงแจ้งจ่างแจ้งกว่านี้นะครับผมเชื่อว่าใคร รู้ทุก skill นี่ต้องหาสุ่มพี่แกมาเล่นอย่างแน่นอนไม่เป็นการเสียเวลาปะเราไปดู skill ที่2กันเลยดีกว่านะครับผม skill ที่2ครับตัวของโทจิที่พี่แกจะโจมตีเป้าหมายที่มี HP ต่ำที่สุดนะ แล้วก็ จะทำให้เป้าหมายนะติด ตัวเอฟเฟกหรือสถานะ Spirit Soul ด้วยนะครับแล้วจะการันตีติด critical อย่างแน่นอนนะครับถ้าหากเป้าหมายเนี่ย มีพลังชีวิตต่ำกว่า 60% นะครับผม โคตรเจ๋ง เอาเรามาดูกันที่เลเวล2กันดีกว่านะครับว่าพี่แกมีอะไรบ้างเนาะ skill ที่เลเวล2นะครับ ตัวของโทจิอาจจะ โจมตีเป้าหมายแล้วสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่สนใจพวกเอฟเฟกต์ buff โลเนาะคือตัวที่มี skill buff โลขึ้นอะไรเงี้ยคือไม่สนใจตีเข้าแบบเลือดเน้นๆเนื้อๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับผม skill level 3 Signature นะครับใคร เล่นตัวนี้ต้องอัพไปเลเวล3นะฮะ skill level 3นะครับก็พี่แกจะโจมตีด้วย skill นี้ซ้ำด้วยความแรงถึง440กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะโจมตีซ้ำไปเรื่อยๆถ้าหากเป้าหมายตายเนาะ และ skill นี้จะไม่หยุดนะครับ ถ้าหากเป้าหมายตายเนาะ มีหยุดอยู่2กรณีก็คือเป้าหมายตายหมดทั้งทีมครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ ฆ่าไม่ตายนั่นเองครับ ก็ด้วยกรณีใดๆก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดฆ่าไม่ตายเป้าหมาย ตัวนั้นเนาะก็จะได้รับสถานะ Spirit Soul นะครับ ไม่พอนะครับ ตัวของโทจิจะโจมตีเป้าหมายตัวนั้นที่ไม่ตายครับด้วย skill 1เนาะซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ ก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับผม ส่วนข้างล่างฮะจะเป็นการอธิบายตัวของสถานะ Spirit Soul นะ นั่นก็คือตัวของ ศัตรูเนาะที่ได้รับสถานะ Spirit Soul จะถูกลด max เอ้ยจะได้รับความเสียหาย 15%เนาะทุกๆ turn นะครับแล้วก็จะถูกลด max HP ลงตามจำนวน ความเสียหายที่ได้รับนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงนะครับ แต่มันบอกว่าความเสียหายที่ได้รับอะไรประมาณนั้นเนี่ย แล้วก็ แต่มันมีจำกัดเนาะต้องเข้าใจมันมีจำกัดความเสียหายนะครับถ้าโดนลดเรื่อยๆจนหมดนี่ก็ แกน่าจะ OP เกินไปเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะแต่มันออกอธิบายมาประมาณนี้จริงๆครับ แค่นี้พี่แกก็โหดสุดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่skill 4เลยเนาะเพราะว่า skill 3ไม่มีแล้วจะบวก ATK บวก HP ตามตัวละครปกตินั่นเองนะครับ skill ที่ 4 นะครับเป็น passive เนาะ โอเคเราจะมาอ่านกันแบบนิดหน่อยๆเอาแบบ พอให้รู้นะเพราะว่ามันยาวมากครับ skill 4นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้เนาะตัวของโทจิจะ ได้รับตัวไอตัวเงา Shadow เนี่ยครับฐานะเงาตัวเอฟเฟกต์เงาผีเงาอะไร <laughs> นั่นแหละครับ ตัวเงานี้นะครับก็จะ เงาเนี่ยจะลบ debuff ทั้งหมด ของโทจิเนาะที่โทจิได้รับนะฮะแล้วเมื่อโทจิเนี่ยเลือดต่ำกว่า 70%เนี่ยไอตัวเงาเนี่ย มันจะเข้าสู่สถานะใหม่ที่ชื่อว่า Tyrant นะครับ trigger 1ครั้งต่อ 1การต่อสู้ นะครับผม โอเคเรามาดูกันที่เลเวล2กันบ้างดีกว่านะครับผมเลเวล2นะครับถ้า ตัวเงาอยู่ในสถานะเงาปกติเนาะ เราก็จะได้รับ damage rate หรือน่าจะเป็น damage สุดท้ายบวกอีก 20%เนี่ยแต่ถ้าหากมันเปลี่ยนเป็น Tyrant แล้วก็เราจะได้รับ 25%ไม่สน def ฝั่งตรงข้ามเนาะ ส่วนเลเวล3นะครับก็ ถ้าหากเราได้รับความเสียหายแบบรุนแรงเป็นครั้งแรกเนาะ จะลดความเสียหายลงแล้วก็จะล้าง debuff ทิ้งทั้งหมดนะครับโอ้โห เป็นตัวน่าจะมาแก้ทางแบบ ตัวเกโทว่าเนี่ยเจ๋งจริงครับโอเคข้างล่างจะเป็นการอธิบายตัวเงาแล้วก็ Tyrant เนาะ ว่าถ้าเกิดเรามี2สถานะนี้อยู่เนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่เงาก่อนนะครับเงานะครับเมื่อ มีเพื่อนอยู่บนสนามเนาะเราจะไม่ตกเป็นเป้าหมายในกรณีที่ ฝั่งตรงข้ามมีการโจมตีที่เป็นลักษณะการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวเนาะ แล้วก็จะเลี่ยงพวก effect control อะไรพวกนี้นะครับเอฟเฟกควบคุมเนาะ ส่วน Tyrant หรือว่าทรราชนะครับ ก็ ถ้าหากมันเข้าสู่ฐานะนี้เราจะได้รับ damage crit บวก 25% แล้วก็ไอ้บล็อกนี่ไม่แน่ใจบล็อกบวก 30% อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคือบล็อกอะไรเนาะ อาจจะเป็นกั้นความเสียหายไม่รู้ดิแต่มันเขียนว่าแค่ว่าบล็อกนะครับ แต่ใครอธิบายเก่งๆไอ้บล็อกนี่มันคืออะไรก็รบกวนอธิบายให้ผมฟังข้างล่างนะครับส่วน ข้างหลังนี่มันเขียนว่าไม่สามารถล้างได้นะครับก็คือไม่สามารถล้างสถานะนี้ได้เนาะ เจ๋งจริงครับเจ๋งจริง โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปดูการต่อสู้ของเขาเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ จะสรุป skill ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะว่ามันสรุปตัวให้ฟังอีกครั้งนึงว่าตัวเขาเนี่ยเก่งยังไงน่าสุ่มไหมนะครับผม โอเคไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับด่านพิเศษของเขานะก็จะเป็นด่านให้ตัวมาทดลองเล่นนะครับ ก็ถ้าเล่นด่านพวกนี้เสร็จมันก็จะ เมื่อปลดล็อกด่านพวกนี้นะมันก็จะมีตั๋วให้เราได้สุ่มเลยครับ ก็ตั๋วพวกนี้สามารถสะสมได้นะ คือผมเข็ดจากโจรอบที่แล้วนะแต่ผม ไม่รู้ว่าจะสุ่มดีไหมแต่ตัวมันยอมรับว่าตัวมันเก่งจริงนะเป็นตัวสาย damage ที่ค่อนข้างจะ OP เนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับผม เอาโอเคเริ่ม turn มานะครับตัวพี่แกอัญเชิญเงามาเปรี้ยงปรุ้งเปรี้ยงปร่างฮะ ก็ ตัวพี่แกจะไม่ตกเป็นเป้า damage ยกเว้นโกโจมันตีหมูอะไรแบบนี้นะครับ โอเค มาดูกันว่าตัวของโทจิเนี่ยจะปราบโกโจในเกมได้หรือเปล่านี่เปรี้ยงเข้าไปหนึ่งที skill หนึ่งครับ เกะโทก็บึ้มไปหนึ่งทีอัด debuff เข้าไปสฝั่งตรงข้ามเนี่ย โอ้โดนโจมตีไปแล้ว เลยโดนอีกแล้ว ร่างนี้เนี่ยร่างนี้แหละผมไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน โจมตีแล้วหนึ่ง step โอ้โดนฟาดมาไม่เป็นไร เราก็เอาคืนบ้างเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงนี่เข้าไปหนึ่งที แล้วก็ตะลุง buff เข้าไปหนึ่งที buff หรือ heal นะทั้ง buff ทั้ง heal นั่นแหละ แล้วก็พี่เก็บ จัดการ ปาไปหนึ่งดอกเปรี้ยงเข้าไปโอ้โห รุนแรงถ้าตายแล้วพี่เกก็จะ เปรี้ยงอีกหนึ่งทีโอ้โห โคตรสะใจ ก็ โดนมูราสกิมาแล้วหนึ่งดอกไม่เป็นไร โอ้โห เลือดพี่แกต่ำกว่า 70% ก็ ตัวเงาก็จะเปลี่ยนเป็น Tyrant แล้วก็จะเพิ่ม damage ให้พี่แกสุดๆโอ้โหดูตาเข้ามาตีหนึ่งที แกฟาดหนึ่งที โอ้เกโทก็ ulti มา ตัวโกโจก็ ulti มาอีกรอบนึงเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างเห็นไหมพี่แกจะไปโดนเล็งเห็นไหมยกเว้นโกโจมันตีหมู่มาแบบนี้นะครับ บึ้งโอเคผมจะปรับให้มันเร็วขึ้นเนาะ ฟาดหนึ่งทีโป๊ะป้าโป๊ะป้าเจอ skill ฟาดหนึ่งทีโดนโกโจโอ้โห แล้วก็ฟาดมือฟาดมือเปรี้ยงหายไปเลยครับจบสิ้นมันจะพากแบบแปลกๆนึง <laughs> แต่รู้สึกปัญญาอ่อนมากเลยโอเคไม่เป็นไรครับ โอเคทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็น ตัวโทจิเนาะ ก็มาดูกันตรงนี้เลยนะครับโอ้โหไม่เท่นี่ฉากเปิดตัวแบบอย่างเท่อลังการโอ้โหสวยจัด เราปิดไปพร้อมฉากนี้เลยดีไหมเนี่ย โอ้ย เนี่ยก็ ขออวยพรให้ทุกคนสุ่มให้ได้แล้วกันนะสำหรับผมก็ เดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับถ้าตั๋วมันเยอะอาจจะสุ่มนะครับอาจจะเอาทำคลิปสุ่มให้ดูกันหรือว่าถ้าตัวต่อไปที่มันเข้ามาเดี๋ยวผมไปเช็คดูก่อนนะถ้ามันดีก็อาจจะไปสุ่มนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ก็ฝากคอมเมนต์กันให้ด้วยนะครับถือเป็นการสนับสนุนผมอีกด้านหนึ่งเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากพลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผม